안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่มีชื่อวงว่า Bugaboo นั่นเอง ล่าสุดในตอนนี้ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ Bugaboo นะครับได้มีการยุติวงหรือว่ายุบวงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เดบิวต์ได้เพียงประมาณ 1 ปีกว่าๆเท่านั้นในวันนี้เองนะครับทางค่ายต้นสังกัดของ Bugaboo นั่นก็คือ A-Team Entertainment นะครับได้มีการประกาศออกมาผ่านทางแฟนคาเฟ่ซึ่งเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะครับของ Bugaboo ว่าสวัสดีนี่คือ A-Team Entertainment ก่อนอื่นเราขอขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆสำหรับความรักและการสนับสนุนที่มีต่อ Bugaboo เราต้องการที่จะส่งประกาศนี้ให้กับทุกคนได้รับทราบเกี่ยวกับกิจกรรมของ Bugaboo หลังจากเดบิวต์และมุ่งมั่นไปข้างหน้าด้วยความรักของแฟนๆ Bugaboo จะทำการสิ้นสุดการโปรโมทแบบกลุ่มอย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่วันนี้จากการหารือกันอย่างลึกซึ้งและยาวนานระหว่างเอเจนซี่กับสมาชิกทุกคนในวงได้มีการตัดสินใจว่าสัญญาของ member ทุกคนในวงทั้ง 6 คนนั้นจะถูกยกเลิกเราขอขอบคุณแฟนๆอีกครั้งสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆและการสนับสนุนที่พวกคุณมีต่อ Bugaboo และเราต้องขออภัยที่แจ้งข่าวนี้แบบกระทันหันเราขอความรักและอบอุ่นกำลังใจจากทุกคนให้กับสมาชิกในเส้นทางใหม่นี่ก็เป็นคำแถลงการหรือว่าประกาศของทาง A-Team Entertainment นะครับที่มีการแจ้งกับแฟนๆทุกคนสำหรับการยุติกิจกรรมของ Bugaboo หลังจากที่เดบิวต์มาด้วยระยะเวลา 1 ปี 2 เดือน ซึ่ง Bugaboo เนี่ยก็ได้เดบิวต์มานะครับในวันที่ 25 ตุลาคมของปี 2021 นะครับกับอัลบั้มแรกที่มีชื่อเหมือนกับวงเลยว่า Bugaboo และก็ได้มีการประกาศสิ้นสุดสัญญาหรือว่ายุติกิจกรรมของวงไปในวันที่ 8 นะครับในเดือนธันวาคมของปี 2022 แฟนๆทุกคนเนี่ยก็ออกมาร่วมอวยพรให้กับ Bugaboo นะครับในการเริ่มเดินทางเส้นใหม่หลังจากนี้ไปแฟนๆทุกคนเนี่ยก็จะติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้กับสาวๆทุกคนในวงไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับนี่ไม่ได้เป็นการปิดความฝันของตัวเองหรือว่ายุติทุกอย่างในวงการนะครับยังสามารถเดินทางไปต่อกันได้แฟนๆทุกคนก็หวังอยากให้ Bugaboo ทุกคนได้เจอทางเส้นใหม่ที่ตัวเองนั้นเนี่ยอยากจะเดินไปและทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไกลมากกว่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้หรือว่าติดตาม Bugaboo มาชอบเพลงของ Bugaboo หรือเปล่าเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็มาร่วมอวยพรให้กับสาวๆ Bugaboo ทุกคนเลยนะครับคลิปนี้แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Bugaboo ให้ทุกคนได้ติดตามกันกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมติดตามคอยเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ Bugaboo กันทุกคนด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับอันยอง